antilog จงหาค่า log ทำไงเอ่ย
Take log
take log ก็ได้เป็น 0.5527 เท่ากับ log ของ
3.5
3.57 แล้วไงต่อ ทำไงจะกลายเป็น 3,000
คูณ10
อันนี้คิดตัวนี้ก็ได้นี่เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย log ของ 3.57 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมก็เป็น log ของ 3.57 บวกกับ 10 ถูกต้องไหมลูก
บวก10เลยเหรอบวก
เฮ้ยบวก 3 พูดผิดบวก 3 ก็ได้กลายเป็นอะไรครับ 0.5527 บวก 3 เป็น 3.5527 จบ ข้อ 3 ก็เหมือนกันคือ
Take
take log ได้ 0.3284 เป็น log ของ
2.13
13 ลองมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็ log อะไรครับ
2.13
2.13 คูณ 10 ยกกำลัง
ลบ2
นี่ลบ 2 ก็เลยกลายเป็น log 2.13 บวกกับลบ 2 ก็เลยกลายเป็น 0.3284 บวกกับลบ 2 เป็น
ลบ 1.67
ลบ 1.6716 เรียบร้อย เหมือนเดิมคือ take log ก็เป็นลบ 1.3298 เป็น log 0.0468 อันนี้ก็จะเป็น log ของ 0.4 0468 คูณ 10 ยกกำลังอะไรครับ
4
4 หรือลบ 4
4
4 ถูกต้อง ทันไหมเลื่อนจุดดูก็ได้ลูก 1 2 3 4 4 ครั้ง เพราะจึงเป็น 4 บวกกับ log ของ 0.0468 ครับ กลายเป็น 4 ลบ 1.3298 เป็น 3.3 หรือ
2.2
2
2.6 6 7 0 2
2.6702 โอเค แค่นี้เอง ข้อนี้ทำไง จากข้อสังเกตสองนี้ต้องเกิดมาคู่กันนะครูว่าใช่ปะ เพราะมันเลขมันแบบมันไปหากันซะเหลือเกิน แต่ที่ในสิ่งที่เราได้คืออะไรครับ จากตรงนี้ take log 2.05 เป็น log ของ 112.2 สวยงามมาก ทำยังไงฝั่งซ้ายจะเป็น ลบ 1.95
-4
เอาลบ4ทั้งสองครับฝั่งเหรอ ใช่ไหม ลบ4บวกทั้งสองฝั่ง
โคตรเชี่ย
นี่ไม่ลบพ้นได้อะไรครับลบ 1.95
เนี่ย
เท่ากับ
จะไปของไอ้ชมน่าเฉย
ลบของอะไรครับ 112.2 คูณ
ชมน่าเฉย
10ยกกำลัง
-4
ลบ4เพราะฉะนั้น x จึงเป็น1จุดไปคอย 112.2 คูณ10กำลังลบ4ไม่ลบ ลบ2นั่นเอง แบบนี้ รูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ เห็นปะบอกแล้วของมันมาคู่กัน แปลว่ามันต้องมีวิธีที่จะเอาไปหากันให้ได้